แซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่าอยู่กับพวกเราทั้งสองคนครับผมกีทัศชัยชนะสการครับ
บันเทิงพลาซ่า และแอนณัฐชานำเจริญสมบัติค่ะ
โหไม่เจอน้องแอนหลายวัน
คิดถึงมาก
แล้วก็ไม่เจอคุณผู้ชมหลายวันด้วยนะครับคิดถึงมากๆเลยนะครับสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง
ใช่ค่ะ
Instagram ของเรานะครับบันเทิงพลาซ่า _true for you นะครับเมื่อวานเราก็เจอกันแต่ว่าไม่ทำงานเพราะ
ใช่ค่ะ ไปร่วมความแสดงความยินดีกับพี่แท็บบี้เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเข้าวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย
ถูกต้อง ใช่น้องแท็บบี้ S6
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปีใหม่นี้ครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดี
พี่กี่ plan ไปยังคะ
ยังไม่มี plan เลยครับน้องแอน
ไม่ต้องกังวลเพราะวันนี้น้องมีกิจกรรมดีๆพาคุณผู้ชมไปรับลมหนาวกันบอกเลยว่าดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะจะเกิดขึ้นกันที่จังหวัดลำปางกับงานที่มีชื่อว่าเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่13ค่ะเรียกว่ากระแสตอบรับเขาดีมากๆพี่กีจนทำให้เกิดมาถึงครั้งที่13นั่นเองค่ะ
ครับ โอ้โห
งานนี้เนี่ยนะคะเรียกว่ามีกิจกรรมพิเศษต่างๆมากมายรวมไปถึงยังมีการแสดงจากศิลปินมากมายเขาบอกว่าศิลปินกับตัวของเราเนี่ยนะคะจะได้ใกล้ชิดกันอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งใครที่ยังไม่มี
ครับ
plan ที่จะไปในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยนะคะหาที่นี่เลยค่ะเพราะว่ากิจกรรมจะเกิดขึ้นในวันที่ 27 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้นะคะที่กฟผ.แม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะพี่กีค่ะยังไม่พอแค่นั้นค่ะ
ครับผม
งานนี้เขาบอกว่าฟรีตลอดทั้งงาน
เห็นมีศิลปินนี่
เยอะมาก
นูโวก็ไป
ถูกต้อง
โอ้โหหลายๆคนนะฮะก็ใครที่ยังไม่มีที่จะไปเที่ยว
ค่ะ
ก็ลองไปกันดูนะครับที่แม่เมาะจังหวัดลำปางครับ
ใช่ค่ะอีกกิจกรรมดีๆค่ะพี่กีค่ะเรียกว่าตอนนี้ใกล้วันพ่อแล้ว
ถูกต้องครับ
ทาง True Fantasia นี่เรียกว่ากำลังผลิตเพลงดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็ซาบซึ้งไปพร้อมๆกัน
ครับผม
กับเพลงที่มีชื่อว่าด้วยรักของพ่อค่ะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษงานนี้เนี่ยได้น้องต้นธนสิทธิ์แล้วก็พี่พัชชาทั้งดีโวดีว่าสองคนนี้มา featuring กัน
มารวมตัวกันอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้เรามีภาพในการเบื้องหลัง MV มาฝากคุณผู้ชมไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ใกล้จะถึงวันพ่อเข้ามาทุกทีสองศิลปินคุณภาพอย่างพัชชาและต้นธนสิทธิ์ก็ไม่พลาดที่จะมีบทเพลงเพื่อพ่อออกมาให้ได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้เราก็มีบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ด้วยรักของพ่อที่ต้องบอกว่าซึ้งสุดๆ เรียกว่าแอบปาดน้ำตากันเลยทีเดียว กับซีนอารมณ์ของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อ คอยดูแลเราไม่ห่าง และมีอ้อมกอดที่อบอุ่นที่สุดในโลก ส่วนสองศิลปินเสียงดีก็ถ่ายทอดเพลงออกมาได้ซาบซึ้งกินใจมากๆอีกด้วย เชื่อว่าคงถูกใจใครหลายๆคน และยกให้เป็นเพลงบอกรักพ่อแห่งปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่ง MV เพลงด้วยรักของพ่อปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแล้ว สามารถหาชมพร้อมซึ้งไปกับความรักของพ่อได้ทาง YouTube และรายการเพลงต่างๆค่ะ
อือหือเรียกว่า
ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นเพลงดีๆจากศิลปินดีๆจากค่าย
ค่ะ
True Fantasia ของเรานั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงแล้วกันที่สามารถไปบอกรักคุณพ่อได้ในวันพ่อที่กำลังจะมาถึงนี้ครับนอกจากเพลงแล้ว
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งภาพยนตร์ครับที่เรียกว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันแห่งปีเลยนะครับที่สามารถจะชวนคุณพ่อไปดูได้
นี่
กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าคุณทองแดง The Inspiration นะครับงานนี้บอกได้เลยว่า
ค่ะ
เราไปเก็บภาพบรรยากาศมาในงานที่มีชื่อว่าแชะแชร์เช็คอินโอบกอดพี่จอนยักษ์รับความสุขกับคุณทองแดง The Inspiration
ค่ะ
เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับที่บอกว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันแห่งปีเขาลงทุนครับมากกว่า
อืม
150 ล้านบาทนะครับ
สุดยอดมากๆค่ะ
แล้วก็เป็นการรวมตัวกันของ 4 บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตแอนิเมชันของประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นครับคนพากย์ครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
เจมส์จิรายุ
กรี๊ด
บอกได้เลยมีทั้งดารานักร้องอย่างลิเดีย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ก็มาพากย์
นี่ก็ฝีมือดี
และที่แปลกใจมากกว่านั้นครับ
คือใครคะพี่กี
เมสซี่เจชนาธิปสรง้กระสินธ์นักกีฬาทีมชาติไทยก็มาพากย์ด้วยนะครับภาพบรรยากาศของงานนี้จะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอ ค่ะ
เจมส์จิรายุนำทีมนักพากย์รุ่นพี่อย่างลีเดียสรันรัตน์ปอณัฐมนออกมาร่วมเปิดตัวภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์คุณทองแดง Inspiration พร้อมเชิญทุกคนมาเปิดประสบการณ์เซลฟี่กับจอห์นยักษ์สุนัขฮีโร่ขนาดความสูง 10 เมตร 1 ใน 3 คาแรคเตอร์สุนัขแอนิเมชันฮีโร่จากคุณทองแดง ที่พร้อมทะลุจอออกมาสร้างสีสันเรียกรอยยิ้มให้กับทุกคน ซึ่งงานนี้หนุ่มเจมส์ก็แอบกระซิบบอกว่างานพากย์ถือว่าเป็นงานยากและหินสุดๆแต่ก็ทำเต็มที่เพื่อคุณผู้ชมค่ะ
ก็การพากย์เสียงก็สนุกครับตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้มีโอกาสพากย์แล้ว ก็ยากนะครับ เริ่มแรกก็ยากแต่ว่าพอพากย์ไปสักพักหนึ่งก็เริ่มสนุกกับมันแล้วก็ต้องใช้เวลากับมันนะครับใช่
ไปติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะครับวันที่ 3 ธันวาคมนี้ครับเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามสกู๊ปพิเศษครับเรื่องราวของศิลปินวง
ค่ะ อืม
Helmet Head ครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อเพลงว่า
ค่ะ
Unfriend ครับจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆ ฉันทำพลาดไป
ค่ะและสำหรับ MV ที่เพิ่งชมกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพี่ๆวง Helmet Head แล้วก็วันนี้พิเศษมากเพราะว่าพวกเขามานั่งให้เกียรติพูดคุยกับไอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีเพลงใหม่ใช่ไหมคะเป็นไงครับ
สวัสดีครับ
Unfriend
Unfriend ครับ
เป็นไงคะทำไมที่มาถึงงานนี้
ก็เป็นเพลงที่เป็นภาคต่อของเพลง Instagram นะครับ
อืม
ก็ เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเลิกกันของคนสมัยนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลองเท้าความไปในสมัยที่ ยุคที่ยังไม่ค่อยมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมากนัก ก็เวลาจะเลิกกับใครก็ จะต้องค่อนข้างที่จะคิดให้ดีให้รอบคอบแล้วก็กว่าที่จะรวบรวมความกล้าที่จะพูดออกไปนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรแต่ว่ากับคนสมัยนี้แค่ กดปุ่มเดียว ปุ่ม unfriend ก็คือก็เลิกกันแล้วนะครับก็มันก็รวดเร็วมากก็เลยอยากที่จะสะท้อน สิ่งที่ ความรวดเร็วความฉาบฉวยของสังคมสมัยนี้นะครับ
สงสัยอย่างหนึ่งทำไมชื่อเพลงจะต้องเป็นแบบว่าคำในโซเชียลเนาะเดี๋ยว Instagram Unfriend เดี๋ยวจะมีอะไรอีกออกมาอีกไหมคะ
ก็มีคนบอกมาเยอะเหมือนกันนะครับพิมพ์เข้ามาว่าอยากให้มีเพลงชื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นบล็อกหรือว่า favorite หรือว่า Line นะครับ ก็จะพยายามแต่งให้ครบนะครับ
แล้วเพลงนี้มาแบบว่าตรงกับชีวิตจริงของใครของพี่ๆในวงหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะตรงกับคนส่วนมากมากกว่าครับก็อยากคือพวกเราก็ทำเพลงให้กับทุกคน ได้ฟังคือเป็นเพลงอยากจะให้เพลงเป็นเพลงของทุกคนนะครับ
สำหรับ feedback เพลง Instagram ก็มีคนดูถึง4 ล้านวิวเลยเพลงนี้ล่ะคะเป็นไงคาดหวังว่าอยากจะสักเท่าไหร่ดี
จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะไปสักเท่าไหร่แต่ว่าพอมันปล่อยออกมาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆเหมือนกันที่แบบเฮ้ยคนแชร์กันเยอะมากยอดวิวแบบว่าค่อนข้างที่จะไวเหมือนกันสำหรับวงอย่างพวกเราที่แบบว่าเป็นวงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกดีครับแต่ว่าก็คือคาดหวังไปถึงไหนไหมมันก็คือไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานต่อไปดีกว่าในเรื่องของยอดวิวหรือว่าแบบการแชร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ฝากเพลงนี้ถึงแฟนๆเนาะไม่
เอาเลยไกล
พี่ไหม
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา Helmet Head นะครับชื่อเพลงว่า Unfriend ครับผม ก็ เพลงนี้นะครับก็พิเศษ เหมือนกับเพลง Instagram ก็คือเราก็ได้ ทำทุกกระบวนการตั้งแต่ตัวเพลงไปจนถึง MV เลยนะครับก็ฝากติดตามชมทั้ง MV แล้วก็ตัวเพลงด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากดาวน์โหลดด้วยนะครับผมที่ดอกจัน491544กด27ครับ
แต่ยังไม่ให้ไปไหนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้พี่ๆเขาลาไปด้วยการเล่นสดให้เราฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆฉันทำพลาดไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมา ความรู้สึกของ เธอ
พี่กีดูเศร้ามากกับซิงเกิลนี้
เรียกว่าเป็นเพลงที่เจ็บปวดมากเลยดูจากสีหน้าของคนร้องนะครับก็ไปเป็น
ค่ะ
friend ของพวกเขาได้นะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการบันเทิงพลาซ่าครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้นะครับช่วงเช้า 7:30 น.ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ รวมไปถึงช่วงเย็นเวลาเดิมแบบนี้ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ